อะไรกันครับเนี่ยเขมรไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับหลังจากที่มีข่าวลือว่าหลังจากที่ทหารไทยนั้นได้สั่งระงับการร้องเพลงชาติเขมรที่วัดปราสาทตาเมือนธม แต่ดันเอาคนไทยนี่แหละไปขึ้นร้องเพลงชาติแทนนะครับพวกเขาก็ดิ้นกันพาดเลยนะว่าทำไมไทยจะต้องทำแบบนั้นคนไทยมีสิทธิ์อะไรที่จะร้องเพลงชาติไทยเดี๋ยวนะก็ที่นั่นมันประเทศไทยจะร้องเพลงชาติไทยแล้วมันผิดตรงไหนกันละวะก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเกี้ยวกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้ำแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่คนเขมรเขากำลังเข้าใจผิดกันไปไกลเลยนะครับคือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับประมาณสัก ห้าถึงหก วันก่อน มันมีดราม่าที่จังหวัดสุรินทร์บริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีคนเขมรกลุ่มหนึ่งดันมาแอบจับกลุ่มกันถ่ายรูปแล้วก็ร้องเพลงชาติเขมรกันซะอย่างนั้นซึ่งพอทหารไทยเรารู้เรื่องเนี่ยก็เลยไม่อนุญาตให้ร้องเพลงชาติเขมรกัน และพอทหารไทยเราไม่อนุญาตเนี่ยทหารเขมรเขาก็เลยไม่พอใจกันเป็นอย่างมากก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดุเดือดอะไรมากมายสักเท่าไหร่ซึ่งสุดท้ายนะครับอีกวันหนึ่ง ทางทหารเขมรก็ได้มีการส่งตัวแทนเข้ามาขอโทษขอโพยทางฝั่งไทยเราเพียงแต่เรื่องนี้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสื่อเขมรเขาอายกันหรือเปล่าเพราะไม่มีการทำข่าวเอาไว้เลยแม้แต่นิดแต่ที่ไทยเราเนี่ยทำข่าวไว้ใหญ่โตเลยนะว่าเขมรมาขอโทษไทย อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คนเขมรเขาก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากทำไมคนไทยถึงได้ห้ามสั่งร้องเพลงชาติเขมรทั้งๆที่บริเวณนั้นมันเป็นของเขมรแท้ๆอันนี้คือตามความเข้าใจของคนเขมรเขานะ ซึ่งถ้าคนเขมรเขามีสมองเนี่ยเขาก็น่าจะพอคิดได้นะครับว่ามันจะเป็นของเขมรได้ยังไงในเมื่อแถวๆนั้นเนี่ยคนไทยอยู่กันเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วคนเขมรเนี่ยก็มีเวลาเข้าออกตามเวลาด้วยนะครับไม่ใช่จะอยู่กันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกับไทยแล้วแบบนี้มันจะเป็นของเขมรได้ไงเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันดันมีดราม่าฉ่ำๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะมันมีการเผยแพร่รูปสองรูปลงในโลกโซเชียลนะครับรูปแรกก็คือรูปแม่บ้านของทหารไทยเรานี่แหละไปยืนถ่ายรูปสวยๆที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ส่วนอีกหนึ่งรูปก็คือเป็นคณะนักเรียนกลุ่มหนึ่งได้ไปนั่งถ่ายรูปกันที่นั่นเช่นเดียวกันซึ่งทั้งสองรูปนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีหกเจ็ดแต่มันก็ดันไม่ไหวมีดราม่าเพราะมันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งดันเข้าใจว่าคนไทยเราเนี่ยขึ้นไปยืนร้องเพลงชาติเหมือนกับที่พวกเขาอยากจะร้องเพลงชาติเขมรนี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าคนเขมรเนี่ยเขาไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยเพราะดูจากในรูปก็น่าจะรู้ว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปร้องเพลงชาติกันเขาแค่เข้าไปถ่ายรูปกันเฉยๆเพราะทั้งสองรูปมันก็มีคนนั่งอยู่ซึ่งถ้าจะมาบอกว่าไปร้องเพลงชาติแล้วเขาจะนั่งกันทำไมล่ะคนไทยเวลาร้องเพลงชาติเนี่ยเขายืนกันโว้ยนี่อยู่ดีๆคนเขมรดันเข้าใจว่าคนไทยขึ้นไปร้องเพลงชาติกันซะอย่างนั้นแถมเรื่องนี้เนี่ยนะก็ไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปเจอความจริงนะครับว่ากลุ่มแม่บ้านทหารเหล่านั้นเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงเพราะไปทำพิธีวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมและความเสียสละ ของทหารไทยนะครับและหลังจากที่ได้ทำพิธีวางพวงมาลาเสร็จทางสมาคมแม่บ้านทหารก็ได้ทำกิจกรรมในการแจกอาหารให้กับทหารที่อยู่บริเวณปราสาทตาเหมือนธมแห่งนั้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและตอบแทนการเสียสละของพวกเขา รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้ส่วนสำหรับรูปของนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นการนำนักเรียนไปทัศนศึกษาธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่อย่างที่บอกในสายตาของคนเขมรเนี่ยคือพวกเขาสวดคนไทยกันยับเลยนะว่าเฮ้ยทำไมคนไทยถึงทำแบบนี้บอกให้คนเขมรห้ามร้องเพลงชาติแต่ดันเกณฑ์คนของตัวเองขึ้นมาร้องเพลงชาติทำแบบนี้มันไม่ถูกทหารของเราควรจะต้องขึ้นไปขับไล่พวกเขาบ้างอะไรโน่นนี่นั่นก็คือไม่พอใจกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้เนี่ย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันคนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าคนไทยไม่เคยรู้จักคำว่าอายเลยจริงๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงไม่แฟร์พวกเขาสั่งให้เราหยุดร้องเพลงชาติเขมรแต่พวกเขาสามารถร้องเพลงชาติไทยได้ตามปกติคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงไม่มีทหารของเราขึ้นไปบอกให้พวกเขาหยุดบ้างทำแบบนี้มันไม่ถูกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาต้องการทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขโมยที่ดินของเราไปเป็นของพวกเขา นี่เป็นเพราะกัมพูชาเป็นประเทศที่ยากจนและรัฐบาลก็อ่อนแอพวกเขาถึงได้กล้าทำอะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลกัมพูชาและทหารทำอะไรอยู่ทำไมถึงปล่อยให้พวกเขาร้องเพลงชาติกันได้ตามสบายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมพวกเสียมถึงได้มีสิทธิ์ยืนบนแผ่นดินเขมรและร้องเพลงชาติไทยบนแผ่นดินเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาต้องการที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของทหารเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาร้องเพลงชาติของพวกเขาได้แต่พวกเขาไม่อนุญาตให้เราร้องเพลงชาติของเขมรทำแบบนี้พวกเขาต้องการที่ดินของเราใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้บรรพบุรุษของเขมรเรานั้นจงลงโทษพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลังจากนี้ถ้าหากเราจะขึ้นไปร้องเพลงชาติของเขมรถ้าเขาห้ามเราก็ไม่ต้องไปฟัง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงสัยจะต้องมีการโป้งป้างเกิดขึ้นจริงๆคนไทยจะได้จำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในปี สองพันแปด เราแพ้แต่ปีนี้มั่นใจว่าเราจะเป็นฝ่ายชนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนพวกนี้ช่างน่าอับอายเขามีสายเลือดของเขมรอยู่ในตัวแท้ๆแต่เขาเลือกที่จะลืมว่าเป็นเขมรไม่ต้องการเป็นคนเขมรลืมกำพืชของตัวเองแล้วทำไมถึงต้องการที่จะเอาที่ดินของเขมรไปเป็นของตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเลิกสนับสนุนพวกเขาไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าดาราเราจะต้องแบนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นเขมรทำก็ทำตามทุกอย่างขนาดร้องเพลงชาติยังต้องร้องตามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราไม่น่าปล่อยให้พวกเขาเข้ามาที่ดินแดนของเราตั้งแต่แรกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพี่น้องเขมรเล่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เราจะต้องหมั่นขึ้นไปร้องเพลงชาติของเขมรที่นั่น ยิ่งไปยิ่งเยอะยิ่งดีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคนไทยถึงเข้ามาในที่ดินของเขมรง่ายขนาดนั้นได้เช็คพาสปอร์ตของพวกเขาบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงสัยจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าหากจะต้องเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทหารเขมรทำไมถึงไม่ขึ้นไปไล่พวกเขาออกจากพื้นที่ไปบ้าง อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกคอมเมนต์ของคนเขมรก็จะมโนเข้าใจผิดกันไปไกลเลยนะเข้าใจว่าคนไทยขึ้นไปร้องเพลงชาติไทย แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกถึงจะร้องเพลงชาติไทยที่ไหนอะไรยังไงคนไทยเราก็มีสิทธิ์นะครับเพราะมันคือผืนแผ่นดินของคนไทยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้สองรูปนี้มันก็เป็นรูปเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วโน่น คนเขมรดันเข้าใจผิดว่าเป็นรูปใหม่กันซะอย่างนั้นจริงอย่างที่เขาบอกนะครับคนเขมรเนี่ยเชื่อเหลือเกินอะไรที่มันเป็นข่าวปลอมข่าวเท็จส่วนข่าวจริงๆเนี่ยเลือกที่จะไม่เชื่อกันนะครับขนาดอังกฤษอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีบอกว่าที่กัมพูชาเนี่ยมีโจรเยอะมีขอทานเยอะ มันเป็นข่าวปลอมประเทศเหล่านั้นเนี่ยพวกเขาไม่ต้องการให้เขมรเจริญรุ่งเรืองก็เป็นซะอย่างนั้นไปส่วนสำหรับเรื่องปราสาทตาเหมือนธมอะไรเนี่ยอัปเดตล่าสุดตอนนี้ทหารไทยเรามีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ในบริเวณนั้นมากกว่าเดิมแล้วนะครับอันนี้คือ อัปเดตล่าสุดเลยนะแล้วก็มีการตรวจเช็คแบบละเอียดยิบเลยนะครับเวลาที่มีใครผ่านเข้าออกที่นั่นบ้างแม่จริงๆก็น่าจะปิดปิดทางเข้าออกทางฝั่งกัมพูชาไปเลยก็น่าจะดีกว่านะครับหรือถ้าหากอยากจะให้พวกเขาเข้ามาเยี่ยมชมที่ปราสาทเนี่ยก็น่าจะให้เข้ามาทางฝั่งชายแดนอีกด้านหนึ่งเพราะอย่างน้อยๆจะได้มีการแลกพาสปอร์ตพาสปอร์ตไม่น่าจะอนุโลมให้เข้ามากันได้ง่ายๆแบบนี้เพราะพวกเขาพอเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นพื้นที่ของเรานะครับแต่ดันคิดว่ามันเป็นพื้นที่ของพวกเขาซะอย่างนั้นขนาดล่าสุดพวกเขาไปเห็นวัดหนึ่งของประเทศลาวดันมีการบอกนะครับว่าลาวเนี่ยคือคนเขมรเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะเอามาทำคลิปให้ฟังกันอีกทีก็แล้วกันแต่ไม่รู้จะเป็นวันไหนนะอยากจะบอกว่าโคตรจะฮาอยู่ดีๆมาบอกว่าคนลาวเนี่ยเป็นคนเขมรอีกสายพันธุ์หนึ่งซะอย่างนั้นนะก็งงๆเหมือนกันนะครับสรุปแล้วนี่คือจะให้คนทั้งโลกเนี่ยเป็นเขมรให้ได้เลยใช่ไหม แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ